ค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้านะคะของวันที่ สิบเก้า มกรานะคะ โดยได้รับใบวางบิลนะคะ จากบริษัท เอฟ บี นะคะสำหรับเอกสารดังนี้ก็คือใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้นะคะ และก็ใบส่งของใบกำกับภาษีนะคะ แล้วก็ เลขที่มันจะมีเลขที่แล้วก็เลขที่อ้างอิงนะคะ โดยการบันทึกบัญชีนะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ แล้วก็ Workflow ค่ะ แล้วก็เลือกไปรับ วางบิลนะคะ แล้วก็มันระบบจะขึ้นมาบอกว่าใบวางบิลในระบบซื้อนะคะ วงเล็บระบบซื้อสาขาสำนักงานใหญ่และเอกสารก็คือใบวางบิลค่ะ กดโอเค ตอนนี้ยังไม่มีรายการนะคะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ในโจทย์บอกมานะคะก็คือ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์นะคะ หนึ่งหกศูนย์ วันที่นะคะก็คือ สิบเก้า ศูนย์หนึ่ง ห้าสี่ ค่ะ รหัสผู้ขายเราจะข้ามนะคะ โดยเราจะมากด จุดและ Enter ที่ชื่อย่อของผู้ขายค่ะ วันนี้นะคะเป็นการขายของบริษัท เอฟ บี นะคะ กดเลือกค่ะ แล้วก็เรามาที่ no นะคะ ระบบจะบอกให้เราเองนะคะ ส่วนเลขที่อ้างอิงนะคะ กดจุดแล้วก็ enter ค่ะ เราจะกาถูกที่ เลขที่อ้างอิง เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ กดเลือกค่ะ แล้วก็มารายการที่สองนะคะ แล้วก็กดจุดแล้วก็ enter ค่ะ แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ รหัสก็คือ แปดสามสี่หนึ่ง นะคะ กดเลือกค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ การทำใบวางบิลนะคะ ของบริษัท กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ระบบจะขึ้นมาถามว่าพิมพ์หรือไม่นะคะ ณ ที่กด no นะคะ แล้วก็ยกเลิกข้อมูลค่ะ กดยกเลิกข้อมูลก็คือยกเลิกข้อมูลที่เรายังไม่ได้ใส่อะไรนะคะ กด yes ค่ะ แล้วก็ระบบก็จะขึ้นมาให้เรานะคะ เป็นวันที่ สิบเก้า ศูนย์หนึ่ง ห้าสี่ นะคะ จากการวางบิลนะคะ กดออกนะคะ เพื่อกลับสู่เมนูค่ะ cancel ค่ะ เป็นการจบรายการนะคะ ของวันที่ สิบเก้า มกรานะคะ